สวัสดีค่ะนะคะกับชาว AutovisionMag ค่ะ ตอนนี้อยู่กับหน้าต่างและตอนนี้ค่ะ เรามาอยู่ที่งาน MotorExpo สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สี่สิบ ค่ะ ซึ่งภายในปีนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีคอนเซปต์ที่บอกว่า Mobility Imagination and Beyond ยานยนต์ความหมายที่มากกว่าด้านในไม่ว่าจะเป็นยานยนต์ นวัตกรรม เทคโนโลยี ที่สำคัญมีรถ prototype นะคะ และรถไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือรถ อี วี รวมไปถึงที่ไม่อยากให้พลาดเลยก็คือโปรโมชั่นเด็ดเด็ดโดนโดนที่อยากให้คุณตามเข้าไปชมถ้าพร้อมแล้วตามต่างมาเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ Toyota ค่ะนะคะ กับรถรุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ กับ All New HILUX Champ นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นรถกระบะท้ายเรียบพร้อมดัดแปลงเพื่อคนไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจของคุณ หรือว่าเป็นการเข้าป่าเดินป่าตั้งแคมป์ต่างๆ พร้อมที่จะดัดแปลงและเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของคุณอย่างแน่นอนค่ะ อย่างเช่นด้านหลังของต่างนี้นะคะ ที่เห็นเนี่ยท้ายกระบะเนี่ยสามารถที่จะเปิดได้ สาม ทิศทาง อย่างแรกเลยคือเป็นสายซิ่งแน่นอนค่ะนะคะแล้วก็สามารถที่จะไปตั้งแคมป์กันได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วท่านไหนที่บอกว่าอยากตั้งแคมป์ตัวนี้ได้เลยค่ะ หรือท่านไหนที่บอกว่าอยากมีธุรกิจเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพของตัวเองค่ะ แน่นอนเลยว่า Toyota ทำมาเพื่อคนไทยค่ะ เพื่อที่จะให้มีธุรกิจเป็นของตัวเอง และที่สำคัญค่ะ มีให้คุณเลือกถึง แปด รุ่นย่อยกับ ห้า จุดเด่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใช้ง่าย ทนทาน ขนาดกระทัดรัด ใช้ในเชิงพาณิชย์ และที่สำคัญราคาจับต้องได้ เพราะฉะนั้นโปรโมชั่นร้อนแรงที่สุดแห่งปี รอคุณอยู่ที่บูธของ Toyota เพราะฉะนั้นไม่มาไม่ได้แล้วค่ะ และนี่คือ Toyota Yaris Cross ค่ะนะคะ ห้องโดยสารนอกจากจะกว้างมากๆแล้วนะคะ ด้านหลังค่ะ ที่เก็บสัมภาระ กว้างกว่าแบบจุใจนะคะ อย่างที่ต่างออกมาเมื่อสักครู่นี้นอนได้สบายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่สนใจแล้วก็อยากให้มาดูตัวจริงค่ะนะคะ เพราะเป็น Yaris Cross เอช อี วี นั่นเองประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ อยากให้คุณเข้ามาชมที่บูธของ Toyota ค่ะ และนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ หรือท่านไหนที่บอกว่าอยากจะใช้งานของ Toyota Yaris Cross ง่ายๆค่ะ เปิดก็ง่าย ปิดก็ง่ายค่ะ โอ้โห ห้องโดยสารกว้างมากนะคะสำหรับ Toyota Yaris Cross เอช อี วี ค่ะ บอกเลยว่าศีรษะเหลือเข่าเหลือผู้ขับนั่งสบาย ผู้นั่งนั่งสบายแถวด้านหลังเนี่ยบอกได้เลยว่ากว้างมากๆค่ะ ทั้งนี้เนี่ยมาพร้อมกับยนตรกรรมนะคะที่เยอะแยะมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ไมค์ค่ะ จอดรถที่ไหนก็หาเจอสบายใจกว่าเยอะรวมไปถึงค่ะ กับพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะที่มีฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นการโทรเข้าโทรออกระบบ Entertainment ต่างๆ ครบถ้วนค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะเราก็ยังจะมีหน้าจอนะคะแบบระบบสัมผัสแบบนี้จอใหญ่ๆนะคะ ให้คุณเนี่ยสามารถดูระบบ Entertainment ได้ด้วย รวมไปถึงค่ะที่วางแก้วนะคะ แล้วก็เบรกมือแบบเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วรวมไปถึงค่ะที่เก็บสัมภาระอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ โอ้สะดวกมากนะคะ ส่วนกระจกค่ะ ก็จะมีไฟตรงนี้ด้วยนะคะ นี้เหมาะมากสำหรับคุณผู้หญิงที่ชอบขับรถนะคะ แต่งหน้าอะไรสบายเลยเวลาที่เราจอดรถนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือประหยัดน้ำมันมากๆ แต่บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่ากว้างกว่าที่คุณคิดเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณบอกว่าอยากจะสัมผัสด้วยตัวคุณเองนะคะ รีบเข้ามาที่บูธของ Toyota ค่ะ ได้เจอกันแน่นอนนะคะ กับ Toyota Yaris Cross ค่ะ และสำหรับท่านไหนค่ะที่ชื่นชอบรถแต่งกับชุดแต่งโมเดลลิสต้าต้องด้านนี้เลยค่ะ และนี่คือ All New HILUX Champ ค่ะ เป็นรถกระบะที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบนะคะสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะสำหรับสายแคมปิ้งค่ะ แต่ว่ายังมีอีกหลายแบบนะคะที่อยากจะพาคุณไปชมกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่บอกว่าอยากจะเห็นรถตัวจริงๆนะคะว่าสวยงามอย่างไรต่างพาไปชมกันเลยค่ะ และนี่คือ All New HILUX Champ แต่งเป็นสไตล์สายซิ่งนะคะ กับกระบะเรียบที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ในทุกๆโอกาสนะคะ หรือว่าจะเป็นทุกๆเรื่องของกิจกรรมของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงพาณิชย์ หรือว่าจะเป็นสายซิ่งแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะเราก็ยังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะคะไปเป็นรถบ้านได้อีกด้วย อยากเห็นกับตาแล้วใช่ไหมคะ ตามต่างมาเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการแต่งนะคะสำหรับรถบ้านค่ะกับ All New Hilux Champ ตามเลยค่ะ โอ้โห กว้างมาก นี่จะเป็นรถบ้านนะคะ มีที่นอน ที่นั่ง และสำหรับดูทีวี แล้วก็สามารถไปแคมปิ้งเป็นแบบว่าเข้าป่าขึ้นเขาต่างๆนะคะ นั่งแล้วก็อยู่ด้านบนได้อย่างสบายๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแบบนะคะที่จะให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ หรือท่านไหนที่บอกว่าชอบไปตั้งแคมป์แนะนำแบบนี้เลยค่ะ เอาละค่ะเป็นรถบ้านแล้วนะคะ ก็สำหรับหลาย ๆ ท่านที่บอกว่าใช้ในเชิงพาณิชย์นะคะ ก็มีมาด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวต่างพาไปชมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะนะคะก็สามารถเป็นเชิงพาณิชย์ได้ค่ะ เพราะว่าสามารถที่จะเปิดได้ทั้งหมด สาม ด้านด้วยกันนะคะ ก็สามารถที่จะแบบทำธุรกิจต่างๆ ในเชิงพาณิชย์ของคุณได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นเห็นแบบนี้แล้วค่ะ สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกๆอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นแคมปิ้งนะคะ ไปเที่ยวป่าเที่ยวเขา หรือเป็นรถบ้านค่ะ รวมไปถึงนะคะเป็นรถเชิงพาณิชย์ รวมไปถึงค่ะสามารถเป็นตู้ทึบได้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตอบโจทย์ได้ค่ะ สามารถที่จะทำให้เป็นสตาร์ทอัพเพื่อคนไทยจริงๆนะคะ ที่อยากจะมีการตั้งตัวทำธุรกิจต่างๆ นานาเป็นร้านขายของก็ได้ เรียกว่าคุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมดเลยค่ะ และนี่คือทั้งหมดของบูธโตโยต้าค่ะ มีรถหลายรุ่นที่คุณสนใจ แต่ก่อนอื่นเลยบอกเลยค่ะ ว่าอยากให้คุณเนี่ยได้มาเห็นแล้วก็มาชมด้วยตาของคุณเองภายในงาน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านค่ะ ให้มาที่บูธของโตโยต้าพลาดไม่ได้ค่ะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับงาน MotorExpo สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ทุกบูธทุกกิจกรรมน่าสนใจมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้มาชมด้วยตัวเองนะคะ ที่ Challenger เมืองทองธานีค่ะ เรื่องของเวลานะคะ หากเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ เริ่มเปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาโดยประมาณค่ะ หากเป็นวันธรรมดาค่ะ เริ่มเปิดให้คุณได้เข้ามาชมนะคะ ตั้งแต่ช่วงเวลาเที่ยงตรงจนถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาโดยประมาณนั่นเองค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามค่ะกับ AutovisionMag ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ในทุกๆช่องทางของเราค่ะ แต่วันนี้หมดเวลาของต่างแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปก่อนแล้วค่ะ